พ่อใหญ่
เออ
ลูกเต้าฝากเงินมาให้ มื้อนี้วันพ่อ วันที่ 5 เป็นวันพ่อ
เออ
ลูกเต้าฝากเงินมาให้ใช้เนี่ย ลูกสาวเจ้าให้ ลูกสาวสองคนให้เนี่ย ให้พ่อ
เออ
ให้พ่อได้ใช้ได้สอย เอา อวยพรลูกจักหน่อย
สาธุเด้อ บุญคุณลูกเต้ามีกับพ่อกับแม่ให้มันตอบสนองคืนไปให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ให้เจริญเจริญ ให้มั่งมีเป็นดี อย่าให้ทุกข์ให้ยาก ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมาตรถนาของหมู่ลูกหมู่เต้า ของลูกอีพ่อ
สาธุ
ให้มันสาธุกู้คนกู้คนนะ
สาธุ
มีสองคนให้ได้สามพุ่นนะ
สา
เออ อ่ะ
ธุ
เออ จังซี่ล่ะดีแล้ว
ให้ร่ำให้รวยเนาะ เออ อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าไผเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่ต่ำกว่าไผละ งานนี้ต่ำกว่าคน บ่จนกว่าไผ กว่าไผ ให้เจริญเจริญลูกเด้อ
สา
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
เออ
สาธุ สมพรพ่อแม่ให้เด้อ เออ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ สาธุ เอานั่นล่ะ เก็บเอาบัดนี้ ครบบ่